นี่ปาดแล้วนะครับ กำลังปาดนะครับ ลุงเขาบอกว่าตรงที่ที่เป็นรอยเนี่ย มันต้องปั่นนะครับ
ปั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมารอปั่นดูปั่นอีกทีนะครับ
ปั่นเป็นเนียน ปั่นลงฟองมัน
อันนี้คือเก็บมุมด้านล่างครับ เก็บขอบด่างครับ เก็บขอบล่างครับ อันนี้เก็บเก็บขอบล่างใช่ไหมลุง
อืมเก็บเก็บก่อนล่าง
แม่นปะ อืม
กิน
วันนี้ก็น่าจะได้หน้าหน้าเดียวนะครับเพราะว่ามาทำตอนบ่าย
อืม อืมแม่น
พรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำเช้าแล้วก็
เออ แม่น
บ่มไว้ประมาณตอนบ่ายแล้วก็มาปั่น
เออ ปกติมัน ได้อยู่ดอกมือละสองแผง
อืมโอเคครับ
อืม
มีพื้นที่มัน ที่มันไม่เสมอกันนะครับเป็นร่องอยู่ มันยังต่ำอยู่นะครับ เราก็จะปาดให้มันเต็มหน้า เต็มพื้น
เต็มแล้วลุกตัวหูเวลาเราเอาสามเหลี่ยมใส่มัน เต็ม
สามเหลี่ยมเช็คเช็คดูนะครับไม่เต็ม ก็ต้องเพิ่ม
สามเหลี่ยมเช็คอืม
เพิ่มหน้ามันอีกครับ
ก็เต็มหนามัน
ดูขั้นตอนการปั่นนะครับ ปั่นแล้ว พอเซ็ตตัวก็ทำการปั่น
เบิ่งที่เรียนนั่นแหละ
นี่นะ
มันตีน้ำลงฟอง